แคนไปตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานให้ดี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี
หมอลำต้อยหมอลำต้อย
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังก่อนอยู่ย้อนอ่อนกายมวนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังเพิ่งก่อน
มาฟังนี่เลยครับฟังนี่ก็ได้ครับพี่ขอเชิญครับ หมอลำต้อยครับขอเชิญครับ ไอ้ต้อยไหม ด้านข้างให้ได้ครับเด้อ ถ้าแม่เพิ่นก่อนนะครับไปเลยครับด้านข้างนะครับ
ว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมสมคำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนไทยตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยผู้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ด
ครับเจวันตื่นแต่เช้าเลยครับมื้อนี้
ี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำสาโอนอ่อนถวายแล้วจ้างฟ้อนจ้างฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายมวนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอนำถวายปู่ฟังเรื่องโต
2 3 4 5 6ครับพี่เก็บนั่งร่ำพอดีครับมื้อนี้ครับพี่เก็บนั่งร่ำพอดีนะครับเด้อ เจ็บเจ็บ
เป็นล่ำบวงสรวงปูนะคะปูญาของเฮานะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เนรมิตให้ลูกให้หลาน ได้มีบุญได้ร่วมสร้างทางพุทธศาสนานะคะขุดนำบอกอศาลา สร้างบุญบารมีนะคะ ให้แก่ลูกแก่หลานผู้ผู้ทุกมีอยู่มีกินนะคะ ผ่านไปบัดนี้ก็มาวอนปูขอหวยนะคะจบจากวอนปูขอหวยนะคะ เดี๋ยวก็จังนิมนต์ปูนะคะแล้วก็จังถวายต้นเงิน
ค่ะก็มารอติดตามรอชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้ปู่ตาเฮาสิให้โชคให้ลาภบ่ค่ะเพียงใดเฮาก็กดติดตามไว้ค่ะ
พวกหลายเด พวกบ่มีเสื้อผ้า พวกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอ
ค่ะก็สำหรับ FC เนาะที่มาบู่ได้ก็ร่วม
วอนป กับผู้เพียนและดอกไม้มาขอไหว้
ตั้งจิตอธิษฐานเนาะตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกับแม่ครูแล้วค่ะหรือผู้ใดสิ่ล่ำไปพร้อมกับแม่ครูก็ได้เนาะค่ะ
เบิ่งแน สาธุ สาธุเด้อ
ล่ำไปพร้อมกันกับแม่ครูเลยค่ะ
หัวสิมาให้ผู้บอกเก่งเก่งไอ้เก่งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว
เขาได้ซื้อซอยบ่เนี่ย
ได้นั่งพิง
เขาได้ซื้อซอยบ่
นอเสาหัว
ฮัลโหลใจเลย
มีโรงทานนะ
อันนี้ย่าน
มีแจกน้ำน้ำเด้อค่ะเด้อนมเย็นก็มีค่ะ
อันนี้ ใจเอาครับ ย่าน
โอเลี้ยงกาแฟมีเมื่อนะคะชาเขียวชานมค่ะ
นะ
ค่ะ ขอพรไปน้ำกันเด้อวอนปูขอหวยขอให้ออก57และ75เนาะค่ะ เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเอามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี
ครับยิ้มไปจังน้อยนะครับเด้อหาเจ็ด
เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายก็มีให้พ่อดลบันดาล
ครับ ตัวที่ปูว่าเมื่อเช้านี้
ขอวันท่านเทวดาทุกเราขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาเก้าเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลุงฟ้าคนกะโลกอดตายลูกที่ลำถวายให้ถูกหวยข้าวนี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรอัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวเราะ วอนท่านเทวาทุกเรา ขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ
ครับ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที
ไปนิบเลยแม่นิบเลยครับหรือว่า
จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที
เจ็บ เจ็บ
ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหดสิพาสั่งร่วมกันสั่งวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี
เจ็บ เจ็บ เบิ่งลีลาของไอ้ต้อยครับ
สั่งวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกเขาทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลูกน้อง
หมอลำต้อยนะครับเด้อครับรับทุกงานครับ ล้างถ้วยล้างจานล้างซ้ำ ครับเบิดขอจะเป็นเงิน เบิ่งลีลาครับเบิ่งลีลา นี่การมีงานขอเชิญนะครับครับร้องเพลงได้เบิดขึ้น
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที
ครับเมื่อเช้านี้ปู่บอกยิ้ม ให้เขียนตัวยังไงท่านเสียเอกตัวเดียวโคโลเลยครับ
ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอ
ครับมื้อนี้ว่ากินก่อนเที่ยงท่าน 19 ครับอาหารก่อนเที่ยง
วันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหดสิพาสั่งร่วมกันสั่งวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี
ครับ ครับสำหรับผู้ให้แม่โก้ไปดึงไปยิ้มไปหาเมื่อวานนี้ ครับ19
สั่งวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลูกน้อง
ครับ 16ครับราคา 76 ครับผม ว่าครับ รายเดือนครับรายเดือน ก่อนเที่ยงขึ้น19ครับของมื้อนี้ ครับเมื่อเช้านี้ปู่บอกแล้วว่าให้ยิ้มเขียนตัวใหญ่ๆให้ไปเลย ครับลูกหลานที่มีอยู่ไม่กินย้อน57ครับ ครับ แต่ปู่ก็บอกว่ามื้อนี้ครับให้แม่ปัทมาครับรับสมัครนักเรียน970คนครับ แล้วก็ให้แม่ปัทมาแจกทิปนักเรียน คนละ57 บาท คนละ57 บาทครับ
ค่ะผ่านไปเอาวันนี้เอาแห่เอากล่องแห่ก็ได้เอาถือต้นเงินแห่อยู่นี่ก็ได้แล้วค่ะ
ครับผม
สิทำพิธี
ครับ
นิมนต์ปู่เทีเดียวเลย
ครับกับพี่ FC นะครับคุณแม่นี่ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่ค่ะสาธุเพิ่นร่วมบุญมานำเนาะค่ะเนาะขอให้เพิ่นสุขเพิ่นหมาลำลำรวยๆอย่าลืมจับเจ็ดหาด้วยแม่ลูก
ครับเอาจัดไปครับ
ได้เนาะค่ะเนาะเอามาหอยมาแขนมากัน
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว
ค่ะว่าไงคะ 1 กับ 1นะ
ครับปูจัดให้นะครับเจ้าดิ มันได้ตัวนี้ไปบ่อยู่กินปูอ่ะ
คุณแม่อะไรคะ
ครับ
ร่วมบุญน้ำกันด้วยค่ะเด้อเอาเสียบกันต่อยเสียบกันเด้อ เอาพ่อนะ
เด็ดเด็ดเลยครับเด็ดเด็ดเลย
เมื่อนี้นางล่ำนี่ พ่อนิพาบิวตี้เลยค่ะพร้อมกับน้องเบส ซาลอนเลย ค่ะ
ครับกูว่าได้ตัวนี้ไปบ่เงืออยู่เงือกินนะครับเด้อ
กับ นางนาคน้อย กับอีนางขาเหียนแล้วค่ะค่ะกับปัดนะคะ มาหลายผู้หลายคนมาร่วมบุญน้ำกันด้วยค่ะเด้อ แม่ครูขออนุโมทนาสาธุบุญไปน้ำกันนะคะอ้าว
แก้วแม่หนึ่งแก้ว
ค่ะรวมล่ำถวายนะคะ บุญหลายสายยาวนะคะ ได้มาร่วมบุญน้ำกันถืออีกแล้วถืออีกแล้ว
17 17
717
17
สาธุ FC เพิ่นฝากข้างช่องแตงโมมาแล้วค่ะ มาร่วมบุญเสียบเป็นเงินให้น้ำจากพันในวันจันทร์ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อจะเลื่อนจะเลื่อน
75 75 75 75 75 79 75 79 5 9 5 9
มาร่วมบุญน้ำกันนะคะเอาร่วม
72
นะคะ
72 72
มื้อนี้มีแต่เกียรติกับเกียรติเป็นว่า
072
072ออกมาแล้วบ่ อาหารออก072ออกรถทัวร์เพิ่ม71บ่ อันแล้วแต่70นะคะแม่ครู่ว่าสิเหมา70มีป่ะค่ะ7007มีเท่าไหร่เอาหมด เสียมาแจกคนนะคะ เอา7007นะคะเด้อ
แม่ครัวจัด70ครับวันนี้
ค่ะเอามีจะไปเอามาเลยค่ะ
ค่ะพี่น้อง FC เขา คิดไว้เนาะค่ะ70ค่ะ
7007แล้วก็7557ค่ะค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่ครู่สิแจกเฉพาะคนที่อยู่นะคะ อยู่ในสถานที่แห่งนี้มี7007แล้วก็
ทุกคนนะครับทุกคน
7557ค่ะ มีเท่าไหร่ เหมานะคะเหมา ค่ะ เอาบุญได้กุศลนักกันนะคะเด้อ FC อยู่ทางไกลอยู่ทางไกลนะคะ ค่ะก็ไปยิบไปจับลองเบิ่งนะคะเอาแม่ผู้สีเสียงยิบให้นะคะ7007 7557นะคะให้ทุกคนค่ะทั้งช่องก็ได้นะคะเด้อ ทั้งช่องได้สู้สู้ทุกคน
เอาแถวเลยครับ
ทั้งช่องมาเลี้ยงเที่ยวเลี้ยงได้จักใบเดี๋ยวเบิ่งกันโคมกันบ่ ท่านกบโอตุงได้จักใบ ได้7ใบได้ตัวไหนเนี่ย7007 7557มีไหม หมดแล้วอ๋อ75หมดแล้ว เอาตัวไหนเราได้เอา9 9 90และ09กับ6116ก็ได้ค่ะ90096116มื้อนี้ลอตเตอรี่ขายดีเป็นตะนายเนาะค่ะมา100แผงแล้วค่ะ ค่ะเมาเลยมื้อนี้ค่ะเอาให้มันครบคนเนาะค่ะนั่งอยู่นี่ค่ะเพิ่นนั่งรับนะคะได้สุผู้สุคนเอาแคนๆเด้อมื้อนี้7007ได้7ใบนะคะได้7นะคะ7007ได้ใบนะคะเด้อครับเป็นผู้โชคดีนะคะ ค่ะได้ร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกันกับแม่ครูนะคะ
แต่ว่าตัวเลข19นี่ปูเพิ่นว่าก่อนเที่ยงได้อเพิ่นนะ
เอายาวต่อ น้องเบียร์อาฟอนค่ะน้องมิวระยา บิวตี้นะคะ จากบิวตี้คือบิวยังก็บ่ฮู้จัก ค่ะ นับรวมไว้เด้อได้จักใบอันนี้7เอารวมไว้เป็น25นะคะเอาลองแจกเพิ่นเอาเรียงคิวเรียงคิวค่ะ เรียงคิวนะคะ25คนแรก มา โชคดีผู้ให้โชคดี โอ้ได้90 90แล้วก็90อันนี้ก็90ค่ะ แตงโมก็ได้แตงโมก็ได้90 เอาหน้าหน่อยได้ปะ
จานแหล่
เอาหน้าหน่อยไปใส่16
ครับยิ้มได้เลยครับเนี่ยยิ้มได้90นะครับได้ยิ้มได้90ครับผม
จานแหล่ได้น้ำมูลแล้วครับพี่น้อง
พอไว้ได้ 09ไว้พอไว้
จานแหล่ได้น้ำมูลแล้วพี่น้อง190ครับ
อาจจะเป็นเสียเงินล้านภายในพริบตาเลยครับเด้อ
โชคดีโชคดี ก็ได้ อันนี้ก็407นะคะ807ค่ะ70ค่ะ เอามาเพิ่มอีกมาพ่อเอามาเพิ่มอีก
เอาตัวได้ครับพี่
เอามาเพิ่มอีก เอาตัวมันที่ออกเดี๋ยวเอามาเพิ่มอีก2ใบ เดี๋ยว เอา19 19ค่ะ19เอาให้มันครบกันให้มันครบกัน
ได้72ครับผม
เอา19ค่ะ มา เอาบัดนี้มาผู้ใดสิได้รางวัลที่หนึ่งมาเมื่อนี้ เอออ้าวคุณพ่อ อันนี้ได้19เดี๋ยวนี้แม่ครู่ได้นะคะ19และ70ค่ะ เนี่ยรางวัลที่หนึ่งแจกให้เจ้าของพร้อมแล้วค่ะเพราะปูใบหนึ่งเพราะแม่ครู่ใบหนึ่งแล้วค่ะ มี70แล้วก็มี19นี่ได้ค่ะของแม่ครู่ค่ะหยิบจับไปเลยค่ะ ถ้าพูดไปอยากรุ่นเนาะค่ะได้สู้ผู้สู้คนทั่วหน้าทั่วตาแล้วค่ะเนาะ จงว่าให้ปู จงว่าให้ปูกับแม่ครู่เนาะค่ะมี190
มื่อนี้กับบรรยากาศดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
ขอให้ทีมงานแม่ครูหอมหวน ร่ำรวย ร่ำรวยนะจ๊ะ ให้ได้บุญเยอะๆนะฮะ สำหรับทีมงานแม่ครูหอมหวนของเรากันแล้วกันนะครับนะเอาที่ยาวไปเรื่อยๆ ปวดขาไปเศร้า
ค่ะก็เป็นของ
ครับว่าปวดกะ เริ่มต่อ
แม่คู่นะคะ เป็นตัวเลขของแม่คู่
ปวดละตี
ของ
อ่ะ
แม่คู่ใบหนึ่งของคู่ใบหนึ่งนะคะ
วันนี้กาเป็นพิธีการท่าไฟ ของแม่คู่นะครับเนาะ
ค่ะตัวเลขแม่คู่นะคะที่แม่คู่หยิบค่ะ
ตรงนี้กะ
ของแม่คู่และของคู่ค่ะ
เป็นที่เรียบร้อยจากจังหวัดที่งานกับสิทธิ์ความมากนะครับเนาะ
ของแม่คู่ของคู่นะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ